โดนบึ้มอีกแล้ว โดนระเบิดอีกแล้ว วันนี้ 29 นะ วันนี้ 19 โดนระเบิดอีกแล้ว แต่รอบนี้เอาคนจีนมาเกี่ยวข้องด้วย ทำไม คนไทยเริ่มแสดงไม่เป็นแล้วเหรอ ก็เลยเอาคนจีนมา อยากให้จีนกับกัมพูชาเข้าใจกันผิดเหรอ จะบอกให้นะ สมัยนี้เขาฉลาดฉลาดเว้ยนะ พวกมึงโกหกได้แต่คนไทยด้วยกันนั่นแหละ แต่อย่าโกหกคนอื่น อย่าโกหกประเทศอื่นๆ เขาฉลาดนะ เขาใช้สมองเว้ย ไม่เหมือนพวกมึง ถามจริงๆ พวกมึงทุกวันใช้อะไรคิดนะ ใช้สมองด้วยนะ คนจีนมาจากไหน เดินไปไหน ทำไมโดนระเบิด หืม ไปเดินที่ไหน ระเบิดอยู่ไหน เนี่ย พวกมึงไอ้เรื่องแสดงกันถนัดเลย แต่ตอนนี้ไทยเริ่มแบบยังไง ไม่เชื่อใจอ่ะ ไม่เชื่อใจกัน ก็เลยเอาคนจีนมาเกี่ยวข้อง ถามจริงๆ พวกมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอ หืม เอาข้ออ้างอย่างนี้อย่างงู้น เอามาหาเรื่องกัมพูชาอีกแล้วนะ น้ำท่วมยังไม่จบเลย น้ำท่วมอ่ะ ที่ประเทศของมึงเนี่ย หลายจังหวัดนะ คนตายก็เยอะ ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ตอนนี้มาหาเรื่องกัมพูชาอีกแล้ว เอาข้ออ้างเยอะแยะ
បាទបងប្អូន
โดนระเบิดมาอีกแล้ว
ទី 29
กูนี่เหนื่อยมากจริงๆเลย
ពេលនេះ ម៉ោង
พวกมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอ